โรงเรียนบ้านปลักแตน ศูนย์เครือข่ายไม้แก่น สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานี เขต 3 ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 4 ตำบลไทรทอง อำเภอไม้แก่น จังหวัดปัตตานี ปัจจุบันมีผู้อำนวยการโรงเรียนคือ นายมูฮัมหมัดตอฮา อาแด โรงเรียนบ้านปลักแตน มีบุคลากรทั้งหมด 21 คน ผู้บริหาร 1 คน ข้าราชการครู 9 คน พนักงานราชการ 3 คน และบุคลากรอื่นๆ 8 คน นักเรียนโรงเรียนบ้านปลักแตน มีทั้งหมด 164 คน แบ่งเป็นอนุบาล 43 คน จำนวน 3 ห้อง และประถม 121 คน จำนวน 6 ห้อง ผลดำเนินงานของสถานศึกษามีจำนวน 4 รายการดังนี้ ด้านที่ 1 การบริหารงานวิชาการ ตัวชี้วัดที่ 1 การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ 1. การวิเคราะห์ความต้องการความจำเป็นของสถานศึกษา ชุมชน สังคม และท้องถิ่น และมีการนำผลมาวางแผนพัฒนาหลักสูตร 2. หลักสูตรมีความยืดหยุ่นสอดคล้องกับเป้าหมายการจัดการศึกษาและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องร่วมกำหนดเป้าหมาย ตัวชี้วัดที่ 2 การจัดกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ 1. การศึกษาวิเคราะห์นักเรียนเป็นรายบุคคล และนำผลมาพัฒนานักเรียน 2. การจัดการเรียนรู้การสอนที่ให้นักเรียนได้คิดวิเคราะห์และลงมือปฏิบัติจริง โดยใช้กระบวนการกลุ่ม 3. การบูรณาการการเรียนรู้กับกลุ่มวิชาอื่นๆ การจัดการสอนซ่อมเสริมให้แก่นักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียน ตัวชี้วัดที่ 3 การพัฒนาระบบการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ 1. มีการใช้เครื่องมือที่มีคุณภาพและหลากหลาย 2. ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการกำหนดเกณฑ์การประเมินตามความเหมาะสม 3. มีการรายงานผลการเรียนต่อนักเรียนผู้ปกครองที่ชัดเจนและมีประสิทธิภาพ ตัวชี้วัดที่ 4 การส่งเสริมและพัฒนาแหล่งเรียนรู้และการใช้เทคโนโลยีเพื่อการศึกษา 1. มีแหล่งเรียนรู้ มีแผนพัฒนาแหล่งการเรียนรู้ โครงการ และแต่งตั้งคณะกรรมการพัฒนาแหล่งการเรียนรู้ 2. การพัฒนาและใช้สื่อเทคโนโลยีเพื่อการศึกษา มีการวางแผนและผลิตสื่อเพื่อการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ 5 การนิเทศภายในสถานศึกษา 1. มีแผนงานโครงการการนิเทศภายในสถานศึกษา 2. ดำเนินการนิเทศใช้หลักสูตรเป็นไปตามเกณฑ์ 3. ประเมินสรุปผลและรายงานผลการนิเทศทุกภาคเรียน 4. นำผลการนิเทศติดตามตรวจสอบมาปรับปรุงการจัดการเรียนรู้ของครูแต่ละกลุ่มสาระ ตัวชี้วัดที่ 6 การวิจัยเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาในสถานศึกษา 1. สถานศึกษามีการส่งเสริมให้บุคลากรมีความเข้าใจและตระหนักในการทำวิจัยเพื่อพัฒนาการศึกษา 2. บุคลากรในสถานศึกษาสามารถจัดทำวิจัยทางการศึกษาได้อย่างมีคุณภาพอย่างน้อยคนละ 1 เรื่องต่อปีการศึกษา 3. มีการเผยแพร่ผลงานสู่สังคม 4. นำผลงานวิจัยมาพัฒนาการจัดการศึกษา ตัวชี้วัดที่ 7 การประสานความร่วมมือในการพัฒนาวิชาการกับสถานศึกษาและองค์กรอื่น มีแผนงานโครงการและระบบข้อมูลสารสนเทศโดยรวบรวมข้อมูลพื้นฐานของสถานศึกษาและองค์กรอื่น 2. มีการประชุมแลกเปลี่ยนการเรียนรู้และสร้างความสัมพันธ์กับชุมชนและภาคีเครือข่าย ตัวชี้วัดที่ 8 การพัฒนาระบบประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา 1. มีการกำหนดมาตรฐานการศึกษา 2. มีการจัดทำแผนคุณภาพการจัดการศึกษา 3 ปีถึง 5 ปีของสถานศึกษา 3. มีการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี 4. มีการประเมินผลและตรวจสอบคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา 5. มีการติดตามผลการดำเนินงานเพื่อพัฒนาสถานศึกษาให้มีคุณภาพตามมาตรฐาน 6. มีการจัดทำรายงานผลการประเมินตนเองตามมาตรฐานของสถานศึกษา ด้านที่ 2 การบริหารงานงบประมาณ ตัวชี้วัดที่ 1 การจัดทำแผนใช้จ่ายงบประมาณของสถานศึกษา โรงเรียนมีการจัดทำแผนรายละเอียดแผนงบประมาณ แผนงาน งานโครงการตามตัวชี้วัดความสำเร็จ ที่ 2 การจัดทำแผนการปฏิบัติการประจำปีของสถานศึกษา โรงเรียนมีการจัดทำแผนประจำปีที่สอดคล้องกับภารกิจของโรงเรียน ตัวชี้วัดที่ 3 การดำเนินการทางการเงิน โรงเรียนมีการออกใบเสร็จรับเงินทุกครั้งที่มีการรับเงิน บันทึกรับเงิน จ่ายเงินในทะเบียนคุมครบถ้วน ตัวชี้วัดที่ 4 การดำเนินการพัสดุ ข้อมูลความต้องการของผู้ขอใช้พัสดุ มีกระบวนการจัดซื้อจัดจ้าง การตรวจรับ และลงทะเบียนคุมทรัพย์สิน มีการตรวจสอบพัสดุประจำปีเป็นปัจจุบัน ด้านที่ 3 การบริหารงานบุคคล ตัวชี้วัดที่ 1 การจัดระบบบริหารงานบุคคล มีการจัดทำระบบจัดทำทะเบียนประวัติ จัดทำข้อมูลสารสนเทศที่ใช้ในการวางแผน ข้อมูลการเกษียณอายุ ข้อมูลวุฒิการศึกษา สาขาวิชา และความสามารถของบุคลากร ตัวชี้วัดที่ 2 การประเมินผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานภาระงาน โรงเรียนบ้านปลักแตนมีการกำหนดตัวชี้วัดและวิธีการประเมินที่ชัดเจน ตัวชี้วัดที่ 3 การดำเนินงานที่เกี่ยวข้องกับการลา การลาตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการลาของข้าราชการ พ.ศ.
2555 ตัวชี้วัดที่ 4 การดำเนินงานด้านวินัยและการรักษาวินัย โรงเรียนบ้านปลักแตนมีการปฏิบัติตามพระราชบัญญัติข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา พ.ศ. 2547 ด้านที่ 4 ด้านบริหารงานทั่วไป ตัวชี้วัดที่ 1 การพัฒนาระบบและเครือข่ายข้อมูลสารสนเทศ โรงเรียนบ้านปลักแตนมีการจัดเก็บข้อมูลสารสนเทศครอบคลุมทั้ง 4 ฝ่ายงาน ตัวชี้วัดที่ 2 การพัฒนาองค์กรและเครือข่ายการศึกษา โรงเรียนบ้านปลักแตนมีแผนปฏิบัติการประจำปี 2567 มีการดำเนินการตามแผนปฏิบัติการประจำปี มีการกำหนดเป้าหมายโดยกำหนดให้คุณครูแต่ละคนเป็นผู้รับผิดชอบโครงการ ตัวชี้วัดที่ 3 ระบบงานสารบรรณภายในสถานศึกษา ระบบงานสารบรรณ โรงเรียนบ้านปลักแตนมีเจ้าหน้าที่ธุรการเป็นผู้ดำเนินงานสารบรรณ การจัดทำหนังสือราชการ คอยรับ คอยส่งหนังสือเอกสารต่างๆ จัดเก็บเอกสารต่างๆ ตัวชี้วัดที่ 4 การดูแลอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อมในสถานศึกษา อาคารและสถานที่ถูกสุขลักษณะมีความมั่นคงแข็งแรงปลอดภัย โดยได้รับความร่วมมือจากองค์การบริหารส่วนตำบล มาช่วยล้างทำความสะอาดบริเวณถนนโรงเรียน และจะมีรถขยะจะมารับขยะทุกๆ วันจันทร์ การจัดสภาพแวดล้อมในห้องเรียน มีสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ การจัดการเรียนการสอน และได้รับความร่วมมือจากโรงพยาบาลไม้แก่น พื้นที่ป้องกันโรคไข้เลือดออกอย่างสม่ำเสมอ ตัวชี้วัดที่ 5 งานกิจการนักเรียน โรงเรียนบ้านปลักแตนมีการวางแผนงานกิจการนักเรียน โดยจัดบุคคลที่รับผิดชอบในแต่ละกิจกรรม การประสานงานกับองค์กรและการสร้างเครือข่ายของสภานักเรียน ชุมชนและองค์กรต่างๆ เครือข่ายภายในโรงเรียน 1. ชุมนุมอาหาร 2. ชุมนุมประดิษฐ์ 3. ชุมนุมกีฬา ตัวชี้วัดที่ 6 การประชาสัมพันธ์การศึกษา การเผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร โรงเรียนบ้านปลักแตนมีการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารผ่านไลน์ เฟซบุ๊ก และวารสาร เครือข่ายการประสานงานประชาสัมพันธ์ โรงเรียนบ้านปลักแตนมีเครือข่ายการประสานงานประชาสัมพันธ์ทั้งภายในและภายนอก ได้แก่ เครือข่ายผู้ปกครองนักเรียน เครือข่ายคณะกรรมการสถานศึกษา เครือข่ายศูนย์ไม้แก่น เครือข่ายการทำงานระหว่างส่วนราชการอำเภอไม้แก่น การจัดการศึกษาที่มีวิธีการปฏิบัติที่ดีของโรงเรียนประจำปีการศึกษา 2567 หรือเรียกว่า Best Practice 1. ชื่อผลงาน Best Practice การเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้ห่างไกลสิ่งเสพติดและอบายมุข โดยใช้รูปแบบ PTAN Model ประเภทผลงานนวัตกรรมสนับสนุนการเรียนการสอน 2. วิธีการและนวัตกรรมที่เป็น best practice ขั้นตอนการดำเนินงานจนสำเร็จเป็นผลงานที่ดีเลิศ PTAN Model ซึ่งได้นำหลักการกระบวนการทำงานของ PDCA มาปรับใช้กับทุกกิจกรรม P Plan, D Do, C Check, A Action. PTAN Model P ก็คือ Power, T ก็คือ Teach, A ก็คือ Activity, E ก็คือ Iman, N ก็คือ Networking. 3. ปัจจัยเกื้อหนุนหรือปัจจัยแห่งความสำเร็จ ความภาคภูมิใจ และบทเรียนที่ได้รับ 4. ผลการดำเนินงานที่ประสบความสำเร็จ จากการจัดกิจกรรมการส่งเสริมภูมิคุ้มกันให้ห่างไกลสิ่งเสพติดและอบายมุข โดยใช้รูปแบบ PTAN Model 4.1 นักเรียนมีคุณธรรมจริยธรรม ระเบียบวินัย และห่างไกลยาเสพติด 4.2 นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของยาเสพติดและอบายมุข 3. นักเรียนมีทักษะชีวิตอยู่ร่วมกันกับเพื่อนได้อย่างมีความสุข 4.4 นักเรียนมีทักษะชีวิตทางความคิดสร้างสรรค์ ภูมิคุ้มกันทางด้านร่างกาย จิตใจในรูปแบบอัลอิสลาม และตามหลักสากลให้กับนักเรียนไม่ตกเป็นทาสของยาเสพติด ปัญหาอุปสรรคหรือความต้องการและอื่นๆ จัดกิจกรรมใหม่ๆ ที่ท้าทายประสบการณ์และกระตุ้นความสนใจของเด็กๆ มากขึ้น